เอส โอ พี ของการจัดส่ง Day ศูนย์ ลบศูนย์ Cut off สิบแปดนาฬิกา ลูกค้าส่งข้อมูลรายการสินค้าที่จะจัดส่ง ตาม template ที่กำหนดทางอีเมลหรือ เอ พี ไอ อย่างช้าไม่เกิน สิบแปดนาฬิกา พนักงานนำข้อมูลเข้าระบบ ระบบจะจัดงานตามสายงานที่กำหนด และจัดทำใบปิดบรรทุก เพื่อให้พนักงานนำไปรับสินค้าในวันรุ่งขึ้น Day ศูนย์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา พนักงานขนส่งดำเนินการรับสินค้าจากผู้ขาย และจากคลังสินค้า ในขณะที่รับสินค้าจะมีการตรวจรับสินค้า โดยตรวจสอบรายการสินค้าให้ครบถ้วน ตามที่ระบุไว้ในเอกสารใบปิดบรรทุก แล้วใช้ mobile application สแกน คิว อาร์ Code ที่ข้างกล่องจนครบทุกรายการ และนำสินค้าที่รับมาทั้งหมดมาส่งมอบที่คลัง พนักงานที่คลังสินค้า จะทำการตรวจรับสินค้า และชั่งน้ำหนักสินค้า โดยสแกนบาร์โค้ดและบันทึกน้ำหนักลงในระบบ พร้อมทั้งระบุ location เพื่อส่งต่อให้กับพนักงานคลังสินค้า จัดเก็บสินค้าตาม location ที่กำหนดไว้ เฉพาะที่จัดส่งในกรุงเทพและภาคกลาง ซี เอส จะติดต่อลูกค้าทุกราย ยืนยันการจัดส่งสินค้า และบันทึกลงในระบบ และเมื่อพนักงาน ซี เอส ยืนยันการจัดส่งเรียบร้อย สินค้าทุกรายการจะไปอยู่ที่ระบบจัดเส้นทาง ในแต่ละ route เพื่อส่งต่อให้ฝ่ายขนส่งดำเนินการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าตามวันและเวลานัดหมายต่อไป ส่วนสินค้าที่ต้องส่งไปยังศูนย์กระจายต่างจังหวัด ระบบจะจัดงานตามสายงานภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ พนักงานคลังสินค้าจะทำการจัดสินค้าตามใบปิดบรรทุก และส่งมอบให้พนักงานขับรถ ตรวจรับสินค้า โดยใช้ mobile application สแกนบาร์โค้ด รับสินค้าขึ้นรถจนครบถ้วน และเดินทางไปยังศูนย์สินค้าที่ต่างจังหวัดทันที ภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา Day หนึ่ง หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา สินค้าที่จัดส่งในกรุงเทพและภาคกลาง ระบบจะจัดงานตามสายงานที่กำหนด พร้อมทั้งระบุทะเบียนรถ และชื่อพนักงานขับรถ เพื่อจัดทำใบปิดบรรทุก พนักงานเตรียมสินค้า จาก location ที่แจ้งในใบ picking ส่งมอบให้พนักงานจัดส่ง ตรวจสอบ และสแกนบาร์โค้ด ยืนยันรับสินค้าขึ้นรถ โดยรถขนส่งสามารถจัดส่งได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยก่อนทำการจัดส่งสินค้า พนักงานขนส่งทำการโทรศัพท์ติดต่อลูกค้าอีกครั้ง และนำส่งลูกค้าให้เรียบร้อย ตามเวลาที่ตกลงกับลูกค้า เมื่อพนักงานถึงบ้านลูกค้า ก็จะทำการส่งมอบสินค้า โดยให้ลูกค้าตรวจรับสินค้า เซ็นรับในเอกสาร และใน mobile application พร้อมทั้งถ่ายภาพเอกสารรับสินค้า ถ่ายรูปสินค้า ยืนยันการจัดส่ง ซึ่งจะบันทึกลงในระบบ ในกรณีที่มีการรับเงินจากลูกค้า ซี โอ ดี พนักงานจะขอรับค่าสินค้าจากลูกค้าก่อนส่งมอบ เมื่อจัดส่งสินค้าเรียบร้อยทุกรายการ จะต้องรวบรวมนำเงินสดที่รับมาจากลูกค้า ฝากธนาคาร เข้าบัญชีของบริษัท ภายในเวลาตอนเย็นนั้น และยืนยันการฝากเงินสด โดยถ่ายรูปสลิปการรับเงิน จากธนาคารบันทึกในระบบ นำเอกสารจะส่งคืนให้พนักงานที่คลังสินค้าตรวจสอบความถูกต้อง เพื่อจัดเก็บในระบบต่อไป Day สอง สินค้าที่จัดส่งต่างจังหวัด เมื่อสินค้าที่ทำการจัดส่งโดยรถบรรทุกจากกรุงเทพ ถึงศูนย์กระจายต่างจังหวัด ที่มีทั้งหมดจำนวน เก้า ศูนย์ พนักงานจะดำเนินการรับส่งสินค้าเข้าคลังสินค้า และเซ็นรับสินค้าในใบปิดบรรทุก และคืนให้พนักงานขนส่ง และจัดการดำเนินการจัดส่ง ซึ่งขั้นตอนเหมือนกับขั้นตอนในการจัดการสินค้าที่จัดส่งภายในกรุงเทพและภาคกลาง